พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มื้อนี้มาถ่ายทอด พอดีซื้ออันขนมมาให้ยายแล้วเนาะ
ครับ
มาให้ยายแล้ว ให้ยายใส่บาตรแล้วสิไปแต่งตัวให้หลาน แต่ว่าตั้งกล้องไว้แล้วก็สิไปแต่งตัวให้หลาน เดินกลับไปกลับมา <laughs> ตั้งไว้
ใจเย็นจักหน่อย
จั่งใดกะ
ได้พักได้พระเพิ่น
ตั้งไว้นี่แล้วเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่มา
ต่อแถวกันยาวออกไป
เดี๋ยวสิเข้าไปแต่งตัวให้หลาน แล้วก็สิออกมาใหม่อีกเทื่อนึง
เชิญชวนทุกคน
เดี๋ยวสิบ่ทันยามเพิ่นมาเนาะ
มื้อนี้เป็นมื้อ
ตั้งกล้องไว้ทั้งๆ นี้เลย
ตำบลขวัญเมือง โดยผู้นำของชาวตำบลขวัญเมืองเพิ่นได้นำกิจกรรม นำนโยบายของท่านนายอำเภอเสลภูมิ
เอานี่แหละ
นำสู่การปฏิบัติในท้องถิ่นในชุมชน เรียกว่าถนน
เรียกว่า
วัฒนธรรม
ถนนสายวัฒนธรรม
นำสู่ทานศีลและการ
นำสู่ทาง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงอยู่ในวิดีโอนี้เพื่อเผยแพร่หมู่บ้านของเฮา วัฒนธรรมของเฮาเนาะพี่น้อง
เชิญชวนทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินไปหาหลานเนาะ ให้เพิ่นกินข้าวแล้วก็แต่งตัวให้เพิ่น แล้วก็กลับมาใหม่ ตั้งไว้นี่ล่ะ กล้องจะตัดเวลาใดก็ตัดเนาะ เพราะว่าจะฟ้าวออกมาอยู่ เดี๋ยวจะบ่ทันเนาะพี่น้อง
เอาในการตั้งบิณฑบาตนะครับ สิมีฆ้องนำหน้านะครับ ผู้ใดเนาะถือฆ้อง โอ้ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 เป็นผู้ถือฆ้องนำหน้านะครับ นี่สิมีบาตรนำก้นฆ้องอีกหน่วยหนึ่ง มีดอกไม้ มีเงินก็ใส่ในบาตรนะครับ มีดอกไม้ มีเงินก็ใส่ในบาตร
ฝากทุกท่านเด้อพี่น้องนะคะ เข้ารับชม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดำให้ช่องข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะเด้อพี่น้อง ทั้งเลาะทั้งเอาบุญไปนำกันเนาะ ทั้งสายบุญนะคะ
บาดนี้ผู้นำก็อย่าลืมล้อ อย่าลืมรถเด้อครับ เพื่อของเต็มบาตรนะครับ ขอต้อนรับท่าน สจ. ท่านเลขานายกครับ ขอเชิญด้านหน้าครับผม ด้านหน้า
อู้ จากนี้ไปสุดซอยพุ้นเด้อพี่น้อง ถนนสายวัฒนธรรมเนาะมื้อนี้เนาะ
พี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเข้าไปฮอดพุ้นล่ะ แล้วก็สิเข้าไปตอนสายๆ เนาะ กลับมาจากส่งหลานก็สิเข้าไปในวัดอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง
ในมื้อนี้
มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวหลวงตาเพิ่นจะออกมาบิณฑบาตแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปส่องเบิ่งหลานก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะย่างกลับมาอีกทีหนึ่งเนาะ ตั้งไว้นี่เลยเด้อ เดี๋ยวค่ะหลวงปู่เพิ่นมาเนาะ
เห็นดีเห็นงามนำกันครับ ท่านปลัดครับ ถือว่าสุดยอดเลย ความสุขเข้า
จะเป็นการใส่บาตรเนาะ ถนนสายวัฒนธรรม พอดีเราก็ซื้อขนมมาให้คุณยายแล้ว เตรียมตัวใส่บาตรเนาะ เดี๋ยวสิตามมันคุณยายเข้าไปในวัดหลังจากที่ส่งหลานไปโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวสิตามยายเข้าไปในวัด ตอนนี้ก็คือซื้อขนมข้าวต้มมาให้ยายใส่บาตรให้ แล้วก็ขอสิไปแต่งตัวให้หลานเนาะ เพราะว่าโรงเรียนเพิ่นเข้าแต่เช้า ไปส่งเพิ่นโรงเรียนแล้วก็กลับมาใหม่เนาะ อย่างน้อยก็เอาคลิปจักหน่อยฝากพี่ฝากน้อง อย่างน้อยหลวงตาออกมาเนาะ เพิ่นออกมาไป พอดีละกลับไปแต่งตัวกลับมากะเพิ่นก็มาบิณฑบาตพอดี แล้วเฮาก็ตั้งกล้องไว้นี่แหล้วเนาะพี่น้องนะคะ ถ้ากล้องบ่ตัดก่อนเฮาเนาะ เดี๋ยวจะทำการไลฟ์สด เราจะขอถ่ายวิดีโอก่อน แล้วจะตั้งไลฟ์สดไว้เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะค่อยๆทยอย เดี๋ยวหลวงปู่จะออกมาเนาะพี่น้อง ก็จะมีพระอาจารย์อยู่ประมาณ 20 องค์นี่แหละเนาะ ประมาณ 20 องค์ สามวัดพี่น้อง สามวัด แต่ว่าวัดที่เพิ่นใหญ่ๆอีหลี เฮาก็ไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าจะไปอยู่ฝั่งของทางพุ้น ลางเทื่อก็จะเฮ็ดน้ำปานะหรือน้ำอิหยังไปถวายเพิ่นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คือเพิ่นมาบิณฑบาต มาใส่บาตร เฮาก็ถ่าย เพราะว่าเฮาตั้งกล้องไว้ แล้วเดี๋ยวยายก็ต้องไปเอาหลานแต่งตัวไปโรงเรียนเนาะ แต่ว่าก็สิค่อยๆย่างออกมาใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอตัดวิดีโอลงก่อนที่ 4 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเอาทำการไลฟ์สดแล้วก็นั่งดูอยู่ที่บ้านเด้อพี่น้อง ฝากทุกคนทุกท่านเด้อ ตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวสิย่างไปนั่งไลฟ์สดเบิ่งอยู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวสิไลฟ์สดไว้แล้วสิย่างไปนั่งเบิ่งกล้องอยู่บ้าน เบิ่งให้นำแหน่เด้อ <laughs> มาไป ข้าวหอมแต่งตัว หันแต่งตัว เอาอันตัวเบิ่งกล้องให้นำแหน่เด้อ ข้อยสิตั้งไลฟ์สดไว้ แต่งตัวอันไว้
ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง
ตั้ง มันบ่ได้ มันโดด มันโยด เจ้าเบิ่งเอา ข้อยสิไปแต่งตัวข้าวหอม ข้อยซื้อขนมมายายต้อยแล้ว
ขอบคุณจริงๆ
ข้อยสิไปแต่งตัวข้าวหอม แต่ว่าข้อยซื้อให้ยายต้อยใส่บาตรให้แล้ว
วัดป่าดงประเสริฐนะครับ
เอาเบิ่งกล้องให้นำแหน่ซั่นดอก ข้อยสิตั้งไลฟ์สดไว้ ไปส่งข้าวหอมแล้วกลับมาข้อยสินำเข้าไปข้างในอีก พระคุณเจ้ามาแล้วเจ้าค่ะ เพิ่นกำลังมาเด้อพี่น้องนะคะ หลวงปู่กำลังจะออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการใส่บาตรถนนสายวัฒนธรรมนะคะ ฝากพี่น้อง
ทั้งรถทั้งล้อทั้งอะไร
ถนนของเฮาสวยงามนะคะ สวยงามมากเนาะนะคะ พระคุณเจ้ากำลังลงมาแล้วเนาะ เพิ่นกำลัง โอ้ มีพระพี่เณรพร้อมเด้อพี่น้องนี่ มาพี่เณรพร้อมเด้อ
พร้อมทั้งคณะสงฆ์
เอา ข้อยตั้งวิดีโอไว้แล้วเจ้าจะเบิ่งไลฟ์สดให้ข้อยนำแหน่ แต่งตัวข้าวหอม ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายแล้วนี่ พระเพิ่นไปแล้วนี่ เดี๋ยวข้อยสิเปิดไลฟ์สดไว้
ก็สิดีเนาะ
สิบ่เคียงข้างพระยาม
บ่ เฮาก็ลบไปพี่แล้วเนาะ อ้าว นี่ได้แล้ว ถ่ายวิดีโอแล้วมันสิตั้งไลฟ์สด